ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สี่สิบ ค่ะลูก รอบรู้วิทยาศาสตร์นะคะ สังเกตสิ่งรอบตัวนะคะ วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เราเรียนรู้จากการสังเกต จำแนก เปรียบเทียบด้วยวิธีที่ง่ายๆนะคะ เช่นลักษณะของสี รูปร่างลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะลูก ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ รวมถึง พลังงานรอบตัวเรานะคะ เราใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าช่วยในการสังเกตนะคะ สิ่งต่างๆเราต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ เขาให้เราทำเครื่องหมายถูกทับภาพกิจกรรมที่เราเคยทำอ่ะอันที่หนึ่งมองดู look อ่ะมองดูการสำรวจสิ่งสังเกตสิ่งต่างๆด้วยแว่นขยาย เราเคยใช้แว่นขยายในการอ่ะสังเกตในการมองดูสิ่งของหรือเปล่านะคะ ต่อไป การ อ่ะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงดูการเจริญเติบโตของเรา เราเคยชั่งน้ำหนักเคยวัดส่วนสูงไหมนะคะ ต่อไป เราเคยทดลองไหมแรงลมจากธรรมชาติ เคยใช้อ่ากังหันหรืออะไรไหมคะที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะอ่า ที่ทำการทดลองกับลมนะคะ และ การทดลองจากพลังงานไฟฟ้าก็คือพัดลมนะคะ เคยเอาสิ่งของหรืออะไรมาอ่าไว้ที่ตรงหน้าพัดลมไหมคะ อ่าถ้าเราเคยทำสิ่งไหน ให้เราทำเครื่องหมายถูกลงไป ถ้าเราเคยใช้แว่นขยายเราก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปที่แว่นขยาย ถ้าเราเคยอ่ะ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเราก็ทำเครื่องหมายถูกลงไป อ่ะ ถ้าเราเคยทดลองแรงลมจากธรรมชาติเราก็ทำเครื่องหมายถูก ถ้าเราเคยทดลองแรงลมจากพลังงานไฟฟ้าเราก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะอ่า เอาสิ่งที่เราเคยทำนะคะ อ่ะให้เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราไปพบกับกิจกรรมคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะเด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมา เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสี่ค่ะลูก เราจะมานับจำนวนสิ่งของและก็เขียนตัวเลขแสดงผลรวมไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านบนจะมีภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกำลังทำงานศิลปะอยู่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ส่วนด้านล่างเราจะมาช่วยกันนับจำนวนสิ่งของนะคะ อ่ะ สิ่งของอันที่หนึ่งก็คือกรรไกร มีกี่อันคะ มีหนึ่งอัน รวมกับกรรไกรอีกหนึ่ง สอง สาม สี่กรรไกรหนึ่งอันรวมกับกรรไกรอีกสี่อันเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันเราก็เขียนเลขห้าลงไปค่ะ อ่า ต่อไป ยาสีฟันมีเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่รวมกับยาสีฟันอีกหนึ่ง สองรวมเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรวมเป็นหกเราก็เขียนเลขหกลงไป แบบนี้นะคะ อ่ะต่อไป สมุดสมุดโน้ตมีเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่รวมอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขแปดลงไปเลยค่ะ อ่ะเหลืออีกสองข้อนะคะที่เป็นดินสอกับกล่องดินสอให้เด็กๆลองไปฝึกทำกับผู้ปกครองดูนะคะไม่ยากเลยนะคะทำเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามข้างล่างเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะฝึกเขียนชื่อนะคะเขียนบ่อยๆจะได้เขียนเก่งๆนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล สอง และชั้นอนุบาล สาม นะคะอ่าวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้เลยค่ะ ใบนี้นะลูกที่เป็นอ่าไดโนเสาร์ตัวนี้เนาะอ่าไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์จะออกจากไข่แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้กรรไกรตัดกรอบให้เหมือนของครูปอนี้นะคะ ตัดกรอบแบบนี้เลย อ่าพอตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีไดโนเสาร์ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ไข่ของมันด้วยนะคะ อ่าถ้าระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้นักเรียนพับนะคะอ่าขั้นตอนการพับพับง่ายๆนักเรียนเห็นรอยตรงนี้ไหมคะ อ่านักเรียนพับตามรอยนี่ก่อนลูกเห็นรอยไหมลูก รอยปะตรงนี้อ่าให้ลูกพับตามรอยก่อนนะคะ อ่า อันนี้ พอลูกเห็น รอยพับเสร็จให้ลูกเอารอยพับตรงนี้นะคะ มาวางทับ เส้นตามรอยตรงนี้ มันจะเท่ากันพอดีนะคะ มันจะเสมอกันเลย เอาอีกครั้งนะคะ พับตรงนี้ก่อน อ่า ลูกพับตรงนี้เสร็จ แล้วเอามาวาง ทับเป็นเส้น ให้ตรงกับเส้นรอยพับตรงนี้นะลูก อ่า มันก็จะมีลักษณะเป็นอะไรคะ เป็นไข่นะลูกนะ แต่ถ้าจะให้เจ้าลูกไดโนเสาร์ออกจากไข่ก็แค่ ดึงมันขึ้นมา เห็นไหม ออกจากไข่มาแล้วนะคะ อ่า ไปอยู่ในไข่ก่อน ก็ แบบนี้ อ่า นี่ออกจากไข่นะคะ อ่า สนุกไหมคะ ให้นักเรียนระบายสีสวยๆนะคะ วันนี้กิจกรรมศิลปะของครูปอขอลาไปก่อนนะคะ มาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ